คุย
โยสวัสดีครับผมกรณ์อาจารย์นะครับแล้วนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า
อะไร เงียบทำไม
นี่ไม่ได้เต็มตัวเลยเอาไม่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 เกมชื่อเหี้ยนะ
เหี้ยเหี้ยแล้ว
เกมชื่ออะไรเออเกมชื่ออะไรวะ
Invasion Invasion
Backroom Innovation Innovation โอเคครับ <laughs> กลับมาแล้วกลับมาแล้วชื่อเกมนี้มีชื่อว่าอะไรครับชื่อเกมนี้มีชื่ออะไรครับ
เออ
Backroom Innovation
อ๋ออันนั้นแหละอันนั้นแหละ
แล้วก็วันนี้เราจะมาเล่นกับเพื่อนกันนะครับ
อ๋อ
ก็เพื่อนมีประมาณ2คนแล้วก็รวมผมเป็น3มา 3จะนับ4นะครับผม
เย่ อ้าว
ก็
แล้วข้างๆกูอ่ะ
เป็นเกม Backroom ที่เจอใน Steam นะครับ ราคาตอนนี้ลดเหลือ 13 บาท ก็ใครอยากเล่นกับเพื่อนก็แนะนำให้ไปเล่นกัน แต่ยังไม่ได้เล่นนะตอนนี้
ไม่ก่อน
ก็ถ้าใครอยากดูนะครับ
มีใครขี่คอมึงด้วย
ฮะ
มีคนขี่คอมึงอะ ลงมา <laughs> ไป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 ดีกว่าไปดีกว่า Let's go มาเลยอะไรอะ
กด ready ดิ
ไปทางนี้เหรอ
กด tab อ่ะกด tab กด tab กด ready
เออกด Tab แล้วก็กด ready ready up อะ
เย้สตาร์ทเกมเลย
Ready up
หนึ่งประตูหนึ่งประตู
อ่าไม่มีรอบนี้ไม่มี
อุ๊ยนี่ไง
มาละ
โอเคครับ ก็เข้ามาในเกมที่เรียบร้อย วันนี้ก็เปลี่ยนแนวหน่อยนะ มาเล่นเกมผีกับเพื่อนกัน ไม่ได้เล่น Roblox กันอีกแล้ว
<laughs> ไม่ใช่เหลี่ยม
อันนี้ทุกคนพร้อมยังครับ
เย้พร้อมแล้วครับผม
เย้ไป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  เฮ้ย
ก็อย่าลืมไปติดตามช่องของสองคนนี้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้
ที่จะตบให้หมดอะผีอะเจอได้
โอเค แปะไว้ให้แล้ว
เฮ้ย
ก็ตามนั้นนะ ช่องสองคนนี้ไปติดตามกันด้วย
โอ้ย
ไปเล่นเทปไปเล่นเทปไปเนี่ย
โอ้ย
ไปเดินตามเส้นเดี๋ยวา
เสา
สองเกต
โอ้ย
สองทุ่ม 46นะเชี่ยแบบเนี้ย
อุ้ย
นี่มัน โอ้ย
เลือดเหรอไม่น่าใช่ไหมเออน้ำมัน
น้ำมัน ก็ใช่ละ
อันนี้เราต้องตามเส้นไปเหรอ
ดูทรงว่าใช่ว่ะ
เออตามเส้นไปเลย
เราอยู่ในเซฟวันที่11 2011เวลาสองทุ่ม
อ๋อว่าอยู่
46วิ่งได้ด้วย
วิ่งได้แสดงว่าต้องอุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย F F F
มืดจัง
เปิด F 8เฮ้ย
อู้ อุ้ย
ของ
ใครคำรามอ่ะ
เก็บได้ไหม กด E เพื่อเก็บเป็นกุญแจอ่ะมันได้กุญแจ
การ์ดไหม เออเราก็เดินหาจุด
เออเป็นการ์ด
อุ้ยใครคำรามอ่ะ
เฮ้ยใครมาใครมาใครมา
อุ้ย
เฮ้ย
ใครมา
วิ่งดิ
พ่อมึงอ่ะพ่อมึงพายบ้า
วิ่งดิวิ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ย อู้อุ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โน
Yes
ต้องรอไปทุกคนใช่ไหมเมื่อกี้ไม่มีอะไรเมื่อกี้ไม่มีอะไรถือว่าเป็นการ
ซ้อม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 
เขาเรียกว่าไงซ้อมการซ้อม
รอบนี้เอาจริงเอาจริง โอ้ย
โอ้ย
ฉันเปิดใหม่วะโอ้ย
sorry นะ sorry นะ โอเคตอนนี้ทุกคนเราเรียนรู้แล้วนะครับ ผมเรียนรู้แล้วจาก
สิบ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 ส สิบสิบสิบ
ผมเรียนรู้นะครับว่าเราควรทำยังไงเราต้องทำยังไงนะผมเรียนรู้แล้ว
ต้องมีคนดูต้นทางนะ
เพราะฉะนั้น
ไปละ
เกมนี้ไม่มีอะไรนะไม่มีมานาเพราะฉะนั้น
วิ่งยาว
โอเคแล้วก็ผีมาตามสูตรผีมาตามสูตรวิ่ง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 
ไม่มีมา แต่เก็บไม่ได้แต่เก็บไม่ได้แต่เก็บไม่ได้มันได้แค่คนเดียวไหนวิ่ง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 ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลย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 
ไปเลยไปเลยไปเลย
ทางนี้ทางนี้เปล่าวะ
go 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 go
แล้วตามก่อนนะไม่รู้นะตามก่อนนะ
ตามผมนะ ถ้าตายก็ไม่เกี่ยวกับผมนะครับ
เอาเฮ้ย
อุ้ยอ๋อ
เอาไม่ได้เอา
ตก
นี่อีกทางนึงอีกทางนึงวิ่งวิ่ง
จี
ได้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 
กลับวิ่งกลับวิ่งกลับ ทางไหนอะ เลี้ยวขวาเลยเลี้ยวขวาเลย
เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวา
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ทางตัน ทางนี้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 แล้วก็
วิ่งวิ่งวิ่ง
บุดแล้วก็เลี้ยวขวา
โอ้โหย
เข้าทางนี้
มุดได้ก็จบแล้ว
มาทางนี้แล้วก็มาทางนี้
ตอนนี้เริ่มมีอาการแพนิคนิดหน่อยถึงปานกลาง
มาทางนี้ เออใช่เรามีอาการแพนิคอยู่
ใช่เหรอทางนี้
โอเคเจออันนี้แล้วก็ไงต่อ
ตรงไปใช่ไหม
ตรงไป
ใช่ใช่เนี่ย
นี่ไง
เปิดเลย
โอเค กด
ไปดิ
โอ้ yes อุ้ยรอดรอด
เออ เอออย่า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 
รอดปลอด เสียงมันยังอยู่เลย
20:53ละ
ใช่เป็นด่านเดิม
ว้าว
ห้ามตกห้ามตกห้ามตก โอเคโอเคโอเคอุ้ยเกือบตกเกือบตก
อย่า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 
ไปก่อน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 
อย่าอย่าอย่าเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่นะเริ่มใหม่
ตกแค่ตกแค่ตก
เดี๋ยวได้หา
อ๋อ
อะไรอะ
ลงเลยใช่ไหม
ลงดิไป
ทุก คนพร้อม
ลอยไปก่อน
รอพายก่อน
ทางไหนวะ
เนี่ย
ทางนี้
อ๋อ
โดดไป
ไปดิ
3
พีดี
yeah อุ้ย
แววโอ้ย
ปึ๊บ ไม่มีอะไรเลย
โอ้ โหโอ้โห
โว้ยห้องกว้าง
โอ้โห
สุด
กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับอาจจะเมากล้องหน่อยก็ขอโทษนะครับเกมมันเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้อะไรอะ
โอ้ โลกภายนอกเหรอ
ด้านบนเหมือนเป็นของเล่นเลย
เออแล้วคือวิ่งไปคนละทางเลย
โอ้ แล้วต้องไปทางไหนอะไม่มีนำด้วย
เนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ย
ไหน ไหนวะโอ้ย
ย่อ
ย่อไม่ได้
ย่อไม่ได้
ย่อนะ
เอ๊ะเอ๋
ต้องหาทางเข้าอื่น
แอดแอ อันนี้ทางตันตันวะ
ตัด
อ๋อทางขึ้นทางขึ้น
ทางนี้ไป
เราเดินวนมาเยอะมากอะ
โอ้เจอแสง
เจอแสง คำว่ามีแสงคือทางออกฉันเชื่ออย่างนั้นอุ้ย
นี่ไง
นี่ไง
โยปลากัว
ปลากัว
แล้วตัวนั้นจะตามเรามาไหม
โอ้ยถ้าตามมาก็
อ๋อน้ำท่วมมะวะ
ใช่เหรอ
Escape the Fall อะ
<laughs> เรียกสือ
ชิบหายแล้วน้ำท่วมกูตายคนแรกแน่นอนออบบี้
Why
โอ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวได้ตาย
โอ้ยโอ้ยติดอะไรอ่ะอ๋อ
เดี๋ยวได้ตายกันหมด ติดกู
ตายคู่
ไปครับ
โอ้โอ้ มันค่อนข้างที่จะ
ค่อนข้างยาก
เดี๋ยว
ค่อนข้างยาก
อุ้ย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยทำไมโดดไม่ขึ้นเนี่ย
โอเคไหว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  ขึ้นมายังทุกคน
โอ้โหโดดเลยโดดเลย
นี่นะครับ ฮึบ
ห้ามกดวิ่งเหรอ
นี่
โดดเลย
ทุกคนเรียกผมว่าราชาออบบี้นะจริงๆฮึบ โอเค
ราชา
yes ราชา อุ้ย
โอ้ย
อ๋อทางนี้ต้องใช้คีย์การ์ดเหรอ
แล้วเอาไปจากไหนอะ
เราเอามาจากไหนอะ บนนี้น่าจะมีนะ เท่าที่คิด
โอ้ยตกอีกละ
อุ้ย คุณอาร์ตที่อยู่ด้านล่างเนี่ย
มันตกอะทำไม
ตอนนี้มีคุณพายขึ้นมาแล้วนะครับเรามารอดูนะครับว่าคุณอาร์ตจะขึ้นมาได้หรือเปล่า ErzaCriMson
เฮ้ย ตก
เป็นสารคดีน่ารู้เกี่ยวกับสวนสัตว์นะครับ
ค่อนข้าง น่ากลัว
แย่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับคุณอาร์ตมาเรียบร้อยครับไม่มีทางตกแน่นอน โอเคครับ ขึ้นมาด้านขวา
อันนี้เหรอ
แล้วก็ทางขวาครับ
ขวา
ทางขวา
อ๋อ
โอเคครับไปได้เลยไป
เฮ้ยเฮ้ยขวางทางว่ะ
<laughs> โคตรมืดเลย
อุ้ย
อีกแล
โคตรมืด้เลย
ว
ต้องใช้สายไฟกันช่วยเนี่ยมันจริงๆมืดมาก
ดีแล้วไม่มีแบตไม่มี energy
อุ้ยนั่นไงนั่นไง
อืม
ต้องหาการ์ดก่อนวะ
ใส่ขาการ์ดอีกแม่ง
ไม่ใช่ว่าเรามีการ์ดอยู่แล้ว ลองดิ
เฮ้ย
เรามีการ์ดอยู่ไหนใครมีการ์ด
มาลองก่อน
ไม่มี
ลูกพี่มาลองก่อนลูกการ์ดอยู่กับใครอะ
ไม่มีใครมีอ่ะ
หาใหม่
โอเค
หาหาหา
ไม่น่ามีผีหรอกเนาะมืดขนาดเนี้ย
ไม่มีหรอกนะขอแค่ไม่มีก็พอนะ
ขอแค่ไม่มีผีนะถ้ามืดนี่ไง
คืออะไร
7 จำเลขไว้จำเลขไว้จำเลขไว้ 7 3
เจ็ด seven นั่นไหนสาม
เนี่ยสาม
นี่ไงสีม่วง
อ๋อ73
7 7 3
12 74
อะไรอ่ะ7 3กลับมาทางออกเฉยเลย
ไปเลย 732
เราเจอ732ใช่ไหม
ใช่
กล้องอาจจะมึนๆหน่อยนะครับทน
มันมืดแล้วมันสับสน ปิดไฟแล้วหาอะไรไม่เจอเลย
มืดแล้วมัน จริง ปิดไฟแล้วมองไม่เห็นอะไรจริง ต้องให้คนนำอ่ะ
นี่อะไรอ๋อไม่ใช่ อ๋อเห็นแดงๆหลอกกันซะได้
อ๋อมันมีสีป่ะ
อืม
สีเหลืองเจอแล้วสีเลขเจ็ดเหรอ
อ่ะสีเหลืองเลข7แสดงว่า7อันสุดท้ายสีฟ้าเจอยัง
เจอแล้วไหมถ้ายังไม่เจอเลย สี
สีเขียวคือเลข2 สีม่วงอ่ะ
อืม เลขสาม
สีม่วงคือ3
เลขเจ็ด เดี๋ยวดู
สีเขียว2
สีฟ้าอยู่ไหน
อะไรก่อนอะ อะไรก่อนวะ
เรียกมาก่อน
แป๊บนึง กูดูนะ7สีเหลืองเนี่ย
อือฮึ
โอเค กูได้ไปแล้วมั่ว เลขใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
จะไปหาสีฟ้ากัน เดินหาเล่นเลย สีฟ้าจะอยู่ไหนได้อะ
มันก็ดูเป็นสีที่ดูง่ายดีนะ
จริง
แต่ทำไมเรา มองบนฟ้าใต้ตีนอะไรเลยเนาะ
เช็ด
Hello chat please let's share your energy
เอาไฟมาส่องได้ไหม
ไม่ได้ตาถั่วใช่ไหม
นี่อ่ะ ได้แหละ
เลขอะไรสีฟ้าเลขอะไร
เลข0
ไอ้ศูนย์ศูนย์อยู่ไหนวะ
อันท้ายเลย
อันท้ายเลยอุ้ยจบเกม
จบแล้วเหรอ
Wait other player wait
ยังยัง ยังยังยัง
wait player ยังรออีกคนรออีกคน เย้
เย่เอาจบแล้ว
แค่เนี้ย
แค่เนี้ย
แค่นั้นแหละ
13 บาท
ใช่
เออคุ้ม
13 บาทแค่นั้นแหละคุ้มคุ้มคุ้มได้คลิปด้วยได้คลิป
คุ้ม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 
โดนผีแดกคุ้มโดนผีแดก
โดนผีแดก
โดนผี โดนผี eating eat แหลก
เอาละครับ
ก็
ก่อนอื่นนะทุกคนมาจัดระเบียงแถวกันหน่อยนะจ๊ะ โอเคครับ
ใครวะ
สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับ
บายบาย
สำหรับเกม Backroom ในวันนี้นะครับเป็นเกม13 บาทใน Steam ไปซื้อมาเล่นกับเพื่อนได้สนุกสนุกนะไปหาแกล้งเพื่อนหาแกล้งแฟนหาแกล้งนู่นแกล้งนี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเรา3คนด้วยนะครับ
นะครับ
ห้ามโนคลิปเข้าไป backroom นะครับเดี๋ยวพ่อแม่เป็นห่วง
<laughs> เอา